ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่ารีวิวบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับหลายๆคนนะครับก็คือถ้าอยากรู้นะครับว่าเป็นบั๊กตัวไหนอะไรยังไงนะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ามีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับเนาะหรือว่ามีบั๊กยังไงบ้างนะครับเนาะก็เตรียมดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับเป็นบั๊กพิเศษนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับสามารถทำได้ไม่โดนแบนนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกบั๊กที่เอาไปทำนะครับเนาะก็คือสามารถเก็บแต้มได้นะครับเนาะหรือว่าสามารถไต่ขึ้น Grandmaster ได้นะครับสามารถทำได้ในโหมด สี่ สี่ หรือว่าโหมด rank นะครับเนาะก็เลยดีว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้จุดแอบดีๆนะครับอยากได้ที่ดีๆนะครับในคลิปนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนที่แบบว่าเขาขึ้น Grandmaster นะครับเนาะโดยที่แบบว่าไม่ใช้บั๊กก็มีนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่ขึ้น Grandmaster ต้องใช้บั๊กเสมอนะครับเนาะอันนี้พี่ขอแจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็คือมาบอกพี่นะครับเนาะว่าเขาใช้บั๊กกันหรือเปล่าไม่ใช่บั๊กนะครับเนาะก็คือบางบั๊กนะครับเนาะก็คือแบบว่ามันไม่ได้ไม่ได้โกงกันเกินไปนะครับสำหรับบั๊กที่พี่เอามาให้นะครับเนาะและถ้า จี เอ็ม ไม่เห็นคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากแจ้งด้วยแล้วกันนะครับว่าบั๊กมีประมาณนี้นะครับฝากแก้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยหัวเพชรนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าบั๊กแต่ละบั๊กนะครับที่อัปเดตเข้ามามีแต่บั๊กจริงๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็คือบั๊กแรกนะครับเนาะก็เป็นบั๊กอมตะนะครับหรือว่าให้ไลฟ์บั๊กวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอมตะเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมาเรามาดูบั๊กแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนก็คือสำหรับบั๊กแรกนะครับเนาะเอาตัวละครตัวนี้มานะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับถ้าอยากให้มันอมตะนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะครับให้ทุกคนเอา skill ตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะกดแล้วก็ปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ตัวทองมาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กดตั้ง ice wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ทำประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับสามารถทำบั๊กได้นะครับทุกคน นี่เลยนะครับสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดันตัวละครเข้าไปนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเพียงแค่เราดันเข้ามานะครับเนาะเราก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ออกมานอก map ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ออกมานอก map ได้แล้วนะครับเนาะเราสามารถดันต่อไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ดันไปเรื่อยๆนะครับเนาะและเราก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะแต่ไม่สามารถมองเห็นคนได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนและเราสามารถมายิงคนตรงนี้ได้นะครับเนาะแต่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งบั๊กนะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อยอดไปประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ ต่อไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเนาะแล้วเราก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นบั๊กเล่นละกันนะครับเนาะไม่ใช่บั๊กที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คืออาจเป็นแบบว่าบั๊กเอาไว้กวนเพื่อนหรือว่าขึ้นมาคุยกับเพื่อนสองคนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่สองนะครับสำหรับบั๊กที่สองไม่ยากเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จิ้มเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะมันจะเป็นแบบว่าประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือ combo นะครับเนาะเรียกได้ว่ามันจะเป็นสองอันประมาณนี้นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะสำหรับอันที่สามนะครับเนาะก็ให้ทะลุมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะเมื่อกดปิดเน็ตไปแล้วแล้วก็ให้เราขับนะครับทุกคนขับไปเรื่อยๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าจนเน็ตจะเก้าเก้านะครับแล้วก็เปิดเน็ตขึ้นมาคืนนะครับเนาะเราก็จะมานี่เลยนะครับทะลุมาตรงนี้นะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะสามารถแอบได้เข้าได้ออกได้ยิงออกได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คือไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะสามารถทำได้นะครับทุกคนและสามารถแอบได้แบบยาวๆด้วยนะครับถ้าวงจบนี้นะครับเนาะเราอาจจะได้ที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับให้เราปล่อยหุ่นไปตรงนี้นะครับเนาะและมันจะบั๊กเองเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันก็บั๊กลงมาด้านล่างประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนมองข้ามนะครับสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับต่อมานะครับก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะให้ซื้อ skill ตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็ตั้ง ice wall ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะและตั้งอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เราดันเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะมาอยู่นะครับเนาะในส่วนของรถชิ่งแล้วนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าลุกนั่งได้ตลอดเลยนะครับเนาะเมื่อเห็นคนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับยิงออกได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับให้เราซื้อเคียวนะครับเนาะให้เราซื้อเคียวแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับให้เราพุ่งประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดพักหน้าจอนะครับทุกคนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะพุ่งไปแบบยาวๆเลยนะครับเนาะพุ่งไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบั๊กเอาไว้กวนเพื่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ให้เราซื้อระเบิดนะครับเนาะแล้วก็ให้เราปาไปตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะแล้วก็วิ่งไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับเมื่อเป็นตัวทองแล้วกดปิดเน็ตนะครับเนาะแล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วที่สำคัญนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะเป็นอมตะนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้ทำง่ายนะครับเนาะและจะเป็นอมตะเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะเป็นอมตะทั้งแมปเลยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือทุกคนจะยิงเราไม่ตายนะครับเพราะว่าเกาะเราจะขึ้นแบบนี้ตลอดเวลานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะคานเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้นะครับเนาะให้เพื่อนเอารถมาดันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้เราก็ สามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาอยู่ข้างล่างนี้ได้แล้วนะครับเนาะเวลาคนมาเก็บของนะครับเนาะเราสามารถยิงศัตรูได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็ให้วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อเราตายแล้วนะครับให้เรากดพักหน้าจอนะครับเนาะแล้วก็ให้เราปิดเน็ตไปหนึ่งทีนะครับกดเข้ามาคืนนะครับเนาะและสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเป็นอมตะนะครับเนาะเลือดเราจะมีศูนย์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นบักจุดนี้นะครับสำหรับบักจุดนี้นะครับเนาะก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะซ่อนตัวได้นะครับเนาะแบบเนียนๆเลยนะครับศัตรูไม่เห็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแอบดักศัตรูได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถยิงออกได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากพรางตัวนะครับหรือว่าที่ต่างๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นรหัสห้องตัวนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคน สามารถซื้อเข็มยาแล้วก็นี่เลยนะครับระเบิดได้นะครับเนาะแล้วก็ปาไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเมื่อปาไปแล้วนะครับเราก็ใช้เข็มยานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใช้เข็มยาประมาณนี้ได้เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้เป็นแบบไหนนะครับเนาะก็คือสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะคานไปประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของเกมนะครับน่าจะไม่ใช่บั๊กนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็หัวก็หมุนไปประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้ไป drop ไปนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะให้มาใช้เครื่องดีดตรงนี้นะครับเนาะเพื่อดีดไปนะครับเนาะแต่ต้องเล็งให้แม่นด้วยแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับเราก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถแอบได้นะครับเนาะและสามารถนะครับเนาะเก็บแต้มได้แบบชิวๆนะครับเนาะกว่าศัตรูจะรู้นะครับก็เรียกได้ว่าเราก็สังหารศัตรูไปได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถออกมาประมาณนี้ได้นะครับเนาะเราก็วางเครื่องดีดได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราสามารถวางเครื่องดีดได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กดเข้าแล้วก็กดออกนะครับเราจะลงสะพานเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะลงสะพานแบบว่าลงกลางสะพานโดยที่แบบว่าไม่เจ็บไม่เลือดลดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะจุดนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรามาอยู่ด้านบนนี้ได้นะครับเนาะและยิงศัตรูได้แบบชิวๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอย่างโกงเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเราสามารถซื้อระเบิดจุดนี้ได้นะครับเนาะสำหรับระเบิดจุดนี้นะครับเนาะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ปาไปได้นะครับเนาะปาไปประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดพักหน้าจอนะครับเนาะเราก็กดเข้ามานะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้ก็คือระเบิดมันแตกไปแล้วนะครับเนาะเราจะไม่มี damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เรียกได้ว่าสุดจัดไปเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราจะทะลุมาประมาณนี้นะครับเนาะและเราสามารถยิงศัตรูได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถแอบได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามาป่าเดียวได้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือ บั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีใน map นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเท่าที่พี่หาได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนเครดิตนะครับเนาะก็มาจากช่องต่างประเทศนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กของต่างประเทศนะครับที่แบบว่าหลุดมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เลยแบบว่ามาอัปเดตบั๊กให้ดูนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย